ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลง Trial of One ในฉบับของผมนั่นเองนะครับผมแบบละเอียดเลยว่าสู้แต่ละตัวยังไงนะครับผมเป็นทริคของผมเองนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ จุดที่ผมจะพาไปนั่นก็คือสำหรับใครที่จะ มาลองสู้นะโดยไม่ที่โดยไม่ไม่ได้เกิดมินิไทซ่านะครับผม หรือไม่ผ่านตัวแรกนะเราก็มาเริ่มใหม่ที่มาที่จุดแรกเลยนะครับ จุดที่ผมจะพาไปนะผมอยู่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ ทางไปหา Trial of One นะครับผม Trial of One เนี่ยก็คือถ้าเราอัพ อัพ stat ไปแล้วเนี่ย เราจะลงไม่ได้เลยนะครับผมถ้าเราตายใน Trial นะ ก็คือผมแนะนำให้ไว้บิวไปเลยนะครับผม โอเค แล้วก็เลี้ยวมาทางนี้นะ ไว้บิวไปแล้วก็ มาลงใหม่นะครับผมให้มันผ่านไปนะ มันจะได้เวลไวที่สุดนะครับผม จบ Trial One ก็ได้เวลประมาณ เวลหกเวลเจ็ดเวลแปดเลยนะครับผมแล้วแต่ว่าใครจะเอาข้อดีอะไรมาครับหรือเป็นเผ่าอะไรนะ ถ้าเป็นเผ่าเอเดตเอา บวก stat มาเนี่ยก็ จบได้ยันเวลแปดเลยนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะ โอเคแล้วก็ลงมาตรงนี้เลยนะครับผม เก็บสมุดครับผม เอาไว้ทำการ์ดฟรีได้นะ เก็บมาเผื่อตอนวิวตันนะครับผม อันนี้ก็วิธีการ จุดเข้า Trial of One นะผมเราก็เข้าไปเลยนะ แนะนำให้ผู้เล่นทุกคนเนี่ยต้องต้องผ่านให้ได้นะ Trial of One จะสบายกับชีวิตเรามากเลยนะครับ ในการปั้นบิวนะ คือเราจบภายใน สิบถึงยี่สิบ นาทีเนี่ย เราก็เวลหกเวลเจ็ดแล้วนะครับผม โดยไม่ต้องไปฟาร์มอะไรนานนะ โอเค อย่างแรกให้เราเซิร์ฟดู ping ก่อนเลยนะ ว่ามันน่าลงไหมนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งทุกๆวันเนี่ย เมื่อสมมุติว่าเราลงวันนี้ไปแล้วพรุ่งนี้ การให้เราลง Trial of One ครั้งแรกของแต่ละวันเนี่ย มันจะ ping นะผมผมแนะนำให้เอาบิวมาตายก่อนนะ เอาบิวมาสู้ตายก่อนแล้ว ครั้งต่อไปมันก็จะไม่ ping แล้วนะผมในแต่ละวันนะ โอเค แนะนำให้มาฝึกสู้ Trial of One ก่อนก็ได้ครับผม โดยการอัพจาก Fortitude นะ แล้วก็ใช้เป็น Battle Axe นะ เพราะ damage มันแรงมากเลย อันนี้เป็น อย่างแรกเลยเป็นลูกบอลนะ ให้เรากด F ค้างนะ เนี่ย F ค้างแล้วก็ปล่อย F ค้างแล้วก็ปล่อย F ค้างแล้วก็ปล่อย อ่า พอถึงจุดนี้เรา เดี๋ยวมันจะมีจุดที่เราต้องกดรัวๆนะผมนั่นก็คือจุดนี้นะ มันจะเข้ามาไม่หยุดให้เรากด F รัวๆไปเลยครับ นี่ครับผมในส่วนด่านแรกก็ง่าย ๆ นะครับผมในการ ลง Trial One ในด่านที่หนึ่งนะ ส่วนในด่านที่สองที่เราต้องเจอนั้นก็จะเป็น ชาโคนะครับผมหรือ Warden นะแล้วแต่คนเรียกนะครับผม แนะนำให้ใช้ Battle Axe ในการลงนะสำหรับมือใหม่นะ Battle Axe นี่ดีสุดแล้วนะผมระเบิด Posture ได้ตีแรงด้วยครับผม แล้วก็ trick ผมในการสู้นะ เดี๋ยวดูไว้นะครับผมเมื่อข้อความหายไปแล้วสามวิให้เรากดท่าคีเลยครับ การสู้ชาโคนั้นก็ ถ้ามันตบให้เรา parry ก่อนสองครั้งนะแล้วก็ตีกลับสองครั้ง มี parry ไปเลยครับสองครั้ง ถ้ามันเตะแล้วก็ dodge หลบและตีสามครั้งได้เลยนะครับถ้าเตะนะ dodge และเราตีได้สามครั้งครับ ถ้ามันเตะนะแต่ถ้ามันตีเนี่ยเราสามารถตีกลับได้แค่สองครั้งนะครับผม อ่าโอเคง่ายมากเลยครับอันนี้แนะนำให้มาฝึกกันเองนะชาโคถ้ามันตีมาเราติเรา parry ไปเลยครับสองครั้งเผื่อไว้นะเราไม่รู้ว่ามันจะตีมากี่ที แต่ถ้ามันเตะเราก็ dodge นะครับผม โอเคถ้าเตะเราจะตีสวนกลับได้ทั้งหมดสามครั้งนะครับผม ส่วนถ้ามือมันตีเนี่ยเราก็สามารถตีกลับได้แค่สองครั้งนะครับผม โอเค ต่อไปก็จะเป็น trick สำหรับการ ลดเลือดมอนก่อนที่เราจะต่อสู้นะครับผมเป็น trick ของผมเองเมื่อมีข้อความขึ้นแล้วเนี่ยพอข้อความมันหายไปเนี่ยให้เรานับในใจสาม สามวิเลยครับผมหนึ่ง สอง สามแล้วกดท่าคีย์เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ตัวต่อไปที่เราต้องสู้จะเป็นโกเลมนะครับผมเดี๋ยวขออัพก่อนนะ เห็นไหมครับผมเวลขึ้นไวมากเลยนะ ลูกแก้วแรกที่เราสู้ไปเนี่ยเราก็จะได้ point มาอัพถึงห้า point นะผมแล้วก็ Warden เนี่ยหรือชาโคที่เราสู้ไปจะได้ point มาอัพถึงสิบ point เลยนะครับผม และต่อไปมันก็จะอัพทีละสิบ point ต่อด่านไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งได้เวลเยอะมากเลยนะครับผมทั้งหมดเก้าด่านนะใน Trial of One นะครับ โอเค อัพเลือดมาก่อนครับมาฝึกก่อนเลยนะครับผม อ่าผมเรียกว่าเป็นเผ่าเอเดดด้วยนะครับผม โอเคครับพอข้อความนี้หายไปนับเลยครับ หนึ่ง สอง สามแล้วกดท่าขี่เลยครับผมเห็นไหมครับ มันยังไม่ได้ทำอะไรเรามันเจ็บไปแล้วนะครับผม แนะนำวิธีการสู้เอ่อ สู้โกเลมเนี่ยแนะนำให้ dodge ทุก skill เลยนะ ไม่ต้อง parry นะครับผมแนะนำให้ dodge ทุกอย่างเลยนะ dodge และตีหนึ่งทีนะครับ และรอมาตีมันนี่ครับตอนนี้ครับผม ตีหนึ่งทีแล้วก็ตีครับผมสำหรับการมันกำลังจะหมุนนะ อ่า skill นี้ให้กระโดดและหลบไปข้างหลังมันนะครับผม dodge ครับ dodge ให้หมดเลยครับ dodge ครับถ้าเราถ้าเรา parry เนี่ยก็คือถ้าเราโดนท่าที่มันเอาหมัดต่อยอ่ะ เอาหมัดปัดเรามาเรา มันจะ posture แตกเหมือนตอนแรกของผมเลยนะครับผม เห็นไหมครับก็คือแนะนำให้ dodge ทุก skill นะ reflex เรามันจะมั่วนะ สมมติเราแพ้ parry เท้าอยู่เงี้ยแม่งตีมือมาเราบล็อกเงี้ย posture เราแตกเลยนะผม นี่ครับผม พอมันจะหมุนแล้วก็ตีหนึ่งทีแล้วขีแล้วก็ตีนะ เป็นสูตรของผมเลยนะครับผม dodge นะ dodge ให้หมดเลยนะครับ dodge นะ ไม่ต้องไป parry มันนะ เห็นไหมง่ายไหมครับผม dodge อย่างเดียวนะ ไม่ต้องไป parry นะ ถ้าเรา parry แล้วมันต่อยมาเนี่ย คือจบเลยนะ posture แตกนะ โอเคครับ ก็ง่ายๆนะครับ ในการสู้ golem ตัวต่อไปก็จะเป็น Thresher นะครับผม ใช้สูตรเดิมได้เลยนะครับผม ถ้าข้อความหายเราก็ตีครับ เราก็คีเลยนะครับ โอเคครับผม ดูครับ หายไปแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม คีแล้วครับ เห็นไหมครับผม เราได้ฟรีหนึ่งทีนะ ในท่าคี วิธีการสู้ Thresher นั่นคือ ถ้ามันตีมานี่คือเรา parry สองครั้ง ถ้ามันกัดคือเรา parry สามครั้งนะผมเนี่ย หนึ่ง สอง นะ ถ้ามันกัดก็หนึ่ง สอง สามนี่ครับผม ตวัดก็ parry ทีเดียวนะ แต่ว่ามันจะ delay หน่อยครับผม ถ้ามันตวัดหางนี่ต้อง parry ดีๆนะ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็ต่อไปก็คือการตีมอนตัวนี้ก็คือให้เรา ถ้ามันกัดหรือตบเนี่ย เราตีได้สองครั้งครับ เห็นไหม ตบตีได้สองครั้ง เนี่ยกัด ตีได้สองครั้งครับ เดี๋ยวรอมันตวัดหางนะ เนี่ยครับ ถ้ามันตวัดหางเราตีได้ครั้งเดียวแล้วรอ parry เลยนะผมเห็นไหมครับ ที่เหลือเราตีได้สองครั้งเลยนะ เนี่ย โอเคครับผม ตีสองครั้งครับ หนึ่ง สอง ตีครับ หนึ่ง แล้วก็ตีครับ หนึ่ง สอง แล้วก็ตี ตีครับ หนึ่ง สอง สาม มันจะเป็นจังหวะอย่างนี้นะครับผม สำหรับ Thresher นะ ก็ลองไปฝึกกันเอาดูนะครับผม มันจะเป็นจังหวะครับ มอนทุกตัวจะมี เขาเรียกว่าจะมี trick ของมันนะครับผม มี pattern ของมันนั่นเองนะครับ โอเค อัพเดต Fortitude มาฝึกก่อนครับ เราเน้นถึกเน้น parry ก่อนนะ ไม่ต้องรีบจบรีบตีให้ไวนะ เราต้อง parry ให้เป็นนะครับผม ไม่ใช่สาด damage ไปเฉยๆนะ ถ้า parry มอนเป็นเราก็ไม่ต้องกลัวมอนอะไรแล้วนะผมใน depth นะครับผม คือเรา chill เลยเราวิ่ง chill เลยเราสู้มอนใน depth ได้ทุกตัวอย่างนี้นะครับ อ่า อัพเลือดอย่างเดียวมาฝึกก่อนนะครับ ตัวต่อไปที่เราจะเจอเจอต่อเทเจอโทษทีครับผม เจอต่อจาก Thresher นั่นก็คือนางฟ้าครับผม นางฟ้านี่โหดมากเลยนะ ถ้าเรา ถ้าเราไม่คีโดนมันดอกแรกเนี่ย เราจะเหนื่อยนะ แต่ผมมี trick วิธีการสู้นางฟ้านะ เมื่อเรา parry แล้วเราไม่ต้องรีบตีกลับนะครับผม มันจะ parry เราได้นะ ให้เรารอสักทีหนึ่งแล้วเราค่อยตีนะผม เดี๋ยวดูผมนะ วิธีการสู้นางฟ้านะครับ อ่า ท่าคีสำคัญมากเลยนะครับผมในการสู้นางฟ้า ก็คือสำคัญในตอนเปิดนะหนึ่งสองสามคีเลยครับ นี่ครับตอนเปิดเราต้องทำอย่างนี้ให้ได้นะครับผมเห็นไหมจะได้ฟรีอีกทีหนึ่งด้วยนะครับผมถ้าเกิดแม่นๆนะ ก็คือสำคัญมากนะเพราะนางฟ้ามันเป็นตัวที่ parry เก่งนะครับผม เห็นไหมครับพอเราตีปุ๊บมัน parry เลยนะ แต่ไม่ต้องไปตีหลอกนะมันมี dodge หลบด้วยเห็นไหมครับ ถ้ารีบตีกลับแบบผมเนี่ย คือจบเลยครับมัน parry ได้นะเห็นไหม วิธีการสู้นั่นก็คือเมื่อเรา parry แล้วให้เราตีช้าๆนะเนี่ยค่อยตีนะครับเห็นไหมครับ parry แล้วไม่ต้องรีบตีนะ parry แล้วปล่อยไว้ก่อนครับค่อยตีนะ นี่เราวิธีการสู้ก็ให้หลังมันจมมุมก็ได้นะผม จะสู้ง่ายนะ เดี๋ยวถ้าเรารีบตีก็โดนครับนี่ครับผมเห็นไหมครับ ไม่ต้องรีบตีนะ ปล่อยไว้แล้วค่อยตีกลับครับ ปล่อยไว้ก่อนแล้วค่อยตีกลับครับเห็นไหมครับ วิธีการสู้นางฟ้าง่ายนะ ปล่อยไว้ก่อนแล้วค่อยตีกลับเห็นไหมครับผมวิธีการสู้นางฟ้านะไม่ต้องไป parry trade กับมันนะ เราสู้ไม่ไหวแล้วครับ คือมันมันปรับมาให้ มัน parry trade กับเราอยู่แล้วนะผมให้ใช้สูตรของผมนะคือง่ายเลยนะ โอเคครับผม มอนตัวต่อไปที่เราจะสู้ตัวต่อไปนั่นก็คือ Enforcer นะ Enforcer ก็เป็นตัวที่สู้ยากตัวหนึ่งนะครับผม แต่แนะนำให้ทุกคนต้องควรสู้เป็นอยู่แล้วครับผม Enforcer นะ ถ้าเราสู้ Enforcer ไม่เป็นก็ ก็ขึ้นเดฟไม่ได้นะผมในตอนเวลตันนะ เราจะไปสาด skill ใส่มันอย่างเดียวก็ไม่ใช่นะครับผม สู้เป็นนั้นเฟี้ยวกว่านะครับ เลือก Reinforce มาก็ได้นะครับ เพิ่ม damage นะ ในส่วนของ Enforcer วิธีการสู้นั่นก็คือตีหนึ่งที ไอ้แพ้เราพอเรา parry ได้หนึ่งทีเราตีครับผมแล้วเรา parry ใหม่นะเดี๋ยวดูผมนะ พอเราเริ่ม parry เริ่มตีช้ำๆแล้วเราค่อยใส่ท่าขี่ไปนะผมหรือจะใส่เลยก็ได้นะทำตามผมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไม่เปิดท่าคีนะผมจะสอนวิธีการสู้ Enforcer นะ ครับนี่ครับพอเรา parry ได้คี อ่าไม่ได้ครับช้าไปนะ ตีปุ๊บ เรา parry ปุ๊บตีครับ เรา parry แล้วก็ตีครับ dodge นี่เราเราต้องมีฝีมือนิดนึงนะในการสู้ Enforcer นะ parry ได้ตี parry ได้ตี parry ได้ตีอย่างนี้นะครับผม parry อ่าพอมันมันตีหลอกเราก็ dodge นะ ตีครับ เหมือนการ parry trade นะ dodge ครับผม ตีครับผม และต่อไปเราก็ใส่เทคนิคไปนะเมื่อเราแบบทำงี้ได้แล้วนะ เอาไว้เผื่อสู้ในทางขึ้นเดฟด้วยนะผมนั่นคือปุ๊บคีเลยครับเห็นไหมครับโพสเจอแตก นี่ครับคีครับผม เห็นไหมฮะ พอถ้าคีเรารีปุ๊บเราคีเลยเราไม่ต้องตีแล้วนะโหดกว่านะท่าคีนะ เห็นไหมครับผม แล้วก็สามารถใส่ลูกเล่นเพิ่มไปได้นะผมก็คือทั้ง parry ตี และพอเราคีไปเสร็จปุ๊บ แล้วก็ parry ตีก่อนนะครับผม พอถ้าคีมาแล้วก็คีต่ออย่างเงี้ยครับผม เป็น step นะ พอเรารู้ pattern Enforcer แล้วมันก็จะง่ายนะครับผม อ่า ตัวต่อไปที่เราจะเจอนั่นก็คือ Sand Knight นะ เป็นตัวที่โหดมากเลยนะ ผมว่าเป็นตัวที่ pattern แม่งมันยากกว่า Enforcer อีกนะ โอเคครับ อ๋อ มันให้เราให้เราเลือกการ์ดก่อนนะครับผม โอเค ผมก็ลืม เดี๋ยวผมจะมาสอน pattern ในการสู้ Sand Knight นะครับผม Sand Knight นั้น pattern ที่ผมบอกว่ายากก็คือเราต้อง เราต้อง reflex ไวนะครับ ถึงเราจะสู้มันได้นะ เราจะมา dodge เหมือนทุก skill เหมือน Golem ไม่ได้นะครับผม หรือมี pattern ง่ายๆอย่าง Thresher Enforcer อะไรอย่างเงี้ยก็ ไม่ใช่นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้คีย์เปิดเลยนะครับผมง่ายกว่านะ หรือเก็บหรือเก็บ chain มาก็ได้เก็บ chain มาอย่างผมนะ มาสู้นะครับผม อ่าโอเค ping เล็กน้อยนะ ตัวนี้ก็จะเป็น นี่ครับผม dodge ถ้ามันได้เราได้ยินเสียงนี้แล้วก็ dodge นะ ตีครับผม ตี parry แล้วก็ตีครับผม parry แล้วก็ตีนะครับผม ส่วนใน skill ของดาบนะ อันนี้ก็ให้ dodge ถอยหลังนะผม หรือเราจะ parry ก่อนก็ได้นะ ก่อนที่มันจะตีเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเราเพเราเรา dodge ก่อนก็ได้นะ dodge ก่อนแล้วค่อยตีนะ dodge พอได้ยินเสียงอะไรเราก็ dodge นะ เฮ้ยเดี๋ยวผมตายนะผมเล่นก่อนนะผม เดี๋ยวดู step ผมไว้นะ โอ้โห ไม่ต้องดูแล้วผมยังว่านี้ dodge นะ แนะนำให้ reflex ต้องไวนะซื้อตัวนี้ เราต้องมองมือมองเท้านะผมว่าเราควรทำอะไรนะ นี่ครับเห็นไหมครับ อันนี้คือ step ของผมเลยนะ พอได้ยินเสียงเตะก็ dodge ถ้ามันตีแล้วก็ parry นะผม นี่เห็นไหมครับ ลองดูบ่อยๆนะ ดูที่การเล่นอันนี้ผมก็บอกไม่ถูกนะครับผม มันแล้วแต่สูตรของคนด้วย สูตรของผมก็ตามนั้นเลยนะ reflex ต้องไวนะครับผมเจอตัวนี้ โอเค แล้วก็เอา heavy ไปเลย ตัวต่อไปที่เราต้องสู้ก็จะเป็นลูกบอลลูกกลมๆเหมือนในด่านแรกเลยนะครับ แต่ว่ามันจะมารวดเร็วนะ ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะ แค่เรากด F รัวๆก็ผ่านได้แล้วนะครับผม ในส่วนของ Sand Knight ตัวเมื่อกี้ก็แนะนำให้ฝึกสู้ไปเรื่อยเดี๋ยวเราก็จะรู้ pattern มันเองนะต้องมาฝึกสู้เองนะครับผม เนี่ยเลือกบันมาตีตัวที่เก้าก็ดีนะครับผมในด่านที่เก้านะ โอเค ในส่วนด่านนี้ให้กด parry รัวๆนะดูนะครับนี่ครับเรากดรัวได้เลยนะกด X รัวๆได้เลยนะครับผม นี่ครับจบแล้วครับง่ายครับผมด่านที่แปดแต่ด่านที่เก้านี่เหมือนจะยากนะแต่ก็ไม่ยากขนาดนั้นนะผม ด่านที่เก้านั่นก็คือ เราจะเจอชาโค เป็นชาโคเป็นน่าจะเป็นอัลฟาชาโคนะครับหนึ่งตัว แล้วก็จะมีลูกอันนี้ยิงมาด้วยนะครับผมระหว่างเราต่อสู้นะ มันใช้สูตรท่าคิไม่ได้นะผมเพราะว่าลูกบอลมันจะยิงเรามาก่อนนะครับผม ผมแนะนำให้ตีสดไปเลยครับไม่ต้องมีทริคอะไรนะผมในการเจอชาโคด่านที่เก้านะ ให้เราตีไปเลยอย่างเดียวนะครับผมแต่ถ้ามันเตะแล้วให้เราดอทนะ ระวังท่าเตะมันอย่างเดียวระวังมันเตะนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะสู้ให้ดูนะ ระวังแค่ท่าเตะมันอย่างเดียวนะครับผมในส่วนด่านที่เก้านะต่อจากด่านลูกยิงด่านที่แปดนะ คือเราถอดสมองตีไปได้เลยนะครับผมระวังท่าเดียวท่าเตะชาโคนะ ถ้าเราโดนมันเตะแล้วเนี่ยก็ ผมบอกเลยนะครับว่า เราจะโดนลูกบอลยิงซ้ำมาอีกนะครับในระหว่างที่เรากระเด็นนะเราจะโดนลูกบอลยิงซ้ำมาอีกนะครับผม ซึ่งก็ตายได้เลยนะถ้าพลาดเพียงแค่นิดเดียวนะไม่ต้องทิกเยอะครับตีสดๆไปเลยนะ อย่างแรกเราดอทหลบลูกบอลก่อนครับผมเห็นไหมครับ นี่ครับอ่าถ้ามันเตะอย่างนี้พลาดแล้วครับเราตียาวแล้วครับถ้ามาถึงมันเตะนะ นี่ครับจบแล้วครับผมด่านเก้า เรารอมันเตะนะเห็นไหมครับอันนี้ก็แนะนำให้ลองลองไปเล่นดูนะครับผม มันเตะมันไม่ตรงจังหวะนะอันนี้คือมาถึงมันเตะแล้วผมลำได้ยาวเลยนะครับไม่ต้องไปสนอะไรแล้ว โอเคครับผมนี่ก็คือวิธีการผ่าน Trial One ใน step ของผมนะครับผม ลองไปฝึกกันดูได้นะ แนะนำต้องลงให้เป็นนะผมจะง่ายต่อการปั้นบิวมากเลยนะครับ เป็น Void Walker ก็มาลงได้นะผมแต่ว่าเป็น Deep Bound จะมาลง Trial One ไม่ได้นะครับผม โอเคเมื่อเราลงเสร็จแล้วมันก็จะส่งเรากลับไปที่หน้ามินิไทซ่านะครับผมในจุดนี้เลย เห็นไหมครับผมจบในเวลแปดนะครับผมเหลือสอง point นะ ถ้าผมเอาข้อดีเป็นเอ่อ Autodidact มาเนี่ยผมจะจบเวลแปดเลยนะครับผมไอ้ตัวทีครับผมจบเวลเจ็ดนะ แต่ถ้าผม Autodidact มาผมจะจบเวลแปดนะครับผม ก็คือไวมากๆเลยนะครับผมใช้เวลาประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีเองนะครับผม โอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับผมในคลิปนี้ในการลง Trial of One นะผม ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยผมเป็นทริคของผมเองนะครับผมในการลงนะ แนะนำให้มาต่อสู้กันให้ได้นะครับผมจะได้ไม่กลัวมอนในเดฟนะครับผม โอเคครับผมก็กราบขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับผม ก็ฝากกด Like กดติดตามด้วยครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆเลย ถ้าใคร อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรให้สอนทำอะไรหาอะไร ทำโอดอะไรอย่างนี้ก็บอกผมใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม กราบสวัสดีครับผม